ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงนะครับท่านประธานพิธีนะครับยัง อยู่ประจำจุดรับคำกล่าวรายงานครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนางมุกดาบุญละคร พัฒนาการอำเภอบ้านม่วง กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียนท่านปณวิทย์กุลตังควนิช นายอำเภอบ้านม่วงที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางมุกดาบุญละครพัฒนาการอำเภอบ้านม่วงขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีหมู่ที่8ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงประจำปี 2568 ในวันนี้ ด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครได้จัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 ในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้มอบ เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้แก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 จำนวน 20 หมู่บ้าน 5 ชุมชน ซึ่งในการนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านม่วง ร่วมกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอบ้านม่วงและคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีหมู่ที่ 8 ตำบลบ่อแก้วได้จัดกิจกรรมอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติถึงพระราชอัจฉริยภาพพระเมตตาที่ทรงชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดิน และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยมีพระราชประสงค์ให้นำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมอบให้กับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินแห่งละ 8,000 บาท เพื่อให้หมู่บ้านได้นำไปเป็นทุนเริ่มต้นแห่งความดีงามดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันแก้ไขเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนตามแนวทางพัฒนาคนพัฒนางานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สำหรับอำเภอบ้านม่วงบ้านสรศรีหมู่ที่ 8 ตำบลบ่อแก้วเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 ที่ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงในครั้งนี้ ในการจัดงานก็ได้รับการสนับสนุนและประสานการดำเนินงานจากหน่วยงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนจิตอาสาประชาชนในพื้นที่และเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอบ้านม่วง โดยการนำของประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะได้ร่วมกันจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อหมู่บ้านจะได้นำไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมแก้ไขป้องกันแก้ไขเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดด้วยพลังความรักความศรัทธาความสามัคคีของประชาชนสร้างเป็นเครือข่ายและต่อยอดไปสู่การพัฒนาคนพัฒนางานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนสนองพระราชปณิธานที่ทรงต้องการช่วยเหลือราษฎรของพระองค์ให้พ้นจากภัยร้ายของยาเสพติดต่อไปนะคะหลังจากพิธีแลกเงินขวัญถุงเสร็จสิ้นแล้วจะได้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้กล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไปค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นประจำจุดมอบรับแลกเงินขวัญถุงนะครับ ครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับอัญเชิญเงินรับแลก เงินขวัญถุงพระราชทานนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นพิธีมอบ รับแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสรศรีหมู่ที่ 8 ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ เรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อนะครับ ลุกแล้วเดินประจำจุดนะครับ รับแลกเงินนะครับ จากนั้นนะครับก็ ถอยลงมานะครับก็มีจุดที่มาร์กนะครับให้เดินขึ้นไปตามเรียงแถวนะครับจากนั้นทำความเคารพนะครับแล้วก็รับ มอบนะครับแลกเงินหน้าพระฉายาลักษณ์ นะครับจากนั้นนะครับก็ถอยฉากออกมาแล้วก็ถือนะครับเวลาจับนะครับให้จับที่ กรอบรูปใส่ไว้ที่หน้าอกนะครับจากนั้นก็เดินทำความเคารพนะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับเรียนเชิญท่าน สมานสุขสุนันท์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วนะครับ ขึ้นเลยนะครับจากนั้นนะครับก็เป็นแถวแถวหน้าลุกแล้วก็ไหลขึ้นไปเลยนะครับ เดินตามกันเลยนะครับ ท่าน วีรพงษ์นีไรนาผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธรักษา ไทยเสรีนะครับเรียนเชิญนางสาวพิสมัยคำกองนักวิชาการศึกษาอบต.บ่อแก้วนะครับ เรียนเชิญท่านโชคปัญญาธงอาสานะครับ เรียนเชิญนางสาวจุลพรภูรพาครูโรงเรียนบ้านสรศรีเรียนเชิญผอ.ณัฐพงศ์ทิพย์วงศาผอ.กองช่างอบต.บ่อแก้ว เรียนเชิญ ผู้ใหญ่เสริมวิทย์ มหันธงชัยนะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่วันเพ็ญพิกุล พี่ทอง ขออภัยนะครับ ฝ่าย เขียนมาเป็นพิกุลนะครับแถวหน้านะครับลุกตามไปเลยนะครับเพื่อไม่สับสนนะครับจะได้รวดเร็วนะครับแถวหน้าลุกเลยนะครับ ครับ สำหรับท่านที่นะครับอยู่แถวนะครับเดินตามไปเลยนะครับ ขึ้นแล้วก็ทำความเคารพ นะครับ ครับเรียนเชิญผู้ใหญ่จิต บุตรละครนะครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่ชายาเบ้าคำนะครับเรียนเชิญผู้ช่วยสำรีรื่นรมนะครับเรียนเชิญผู้ช่วย บุญแย้มดารุณิกร เรียนเชิญอาจารย์ปรเมศอาจหาร เรียนเชิญสบต.สุทธิสมอาจหารเรียนเชิญสอบต.อนุชา เลิกกัญญา เรียนเชิญผู้ช่วยบุญนำเนินทรายนะครับเรียนเชิญผู้ช่วยสำราญโคตบิน เรียนเชิญนางสาวนันทิดาเนตรกันหา นะครับนางสาวนิตยาวงชา นายธนเชษฐ์ จงกล มี เรียนเชิญนางพรทิพย์ โทสวนจิตเรียนเชิญนางจำเรียงราชโส เรียนเชิญนางประภาสีแง่พรหม เรียนเชิญนาย สถาบบรรจงนะครับเรียนเชิญนายเสกสรรเนตรกันหาเรียนเชิญ นางพิสมัยจักโสภาเรียนเชิญนางขวัญนภาโคตบิน เรียนเชิญแม่บุญเฮียงพาแสงเรียนเชิญนาง พับพาอาจหาร นะครับเรียนเชิญนางสมพรหลาโพ เรียนเชิญนายอนุวัฒน์จันลอยนะครับเรียนเชิญนางพงสุดา เชื้อคนแข็งเรียนเชิญนางสุดใจสองประโคนเรียนเชิญนายธนพลดวงศรีเรียนเชิญนาย นางจันเพ็งชัยเรืองเรียนเชิญนายอินทิราศรีพลูนะครับ
นายบ่ เขาเปลี่ยนให้แล้วเป็นนายแล้ว
ครับในการรับแลกเงินขวัญถุงพระราชทานนั้นนะครับก็เป็น ทุนศรัทธานะครับที่ต่อยอดนะครับจากพระองค์ท่านที่ มีพระเมตตานะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ ทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับให้ตั้งต้นที่กองทุนแม่จากนั้นนะครับ เรา สมาชิกกองทุนแม่แล้วก็เครือข่ายกองทุนแม่นะครับก็ได้มาต่อยอด นะครับตามหลักปรัชญาแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับมุ่งหวังให้เป็นกองทุนขวัญถุงในทุกหมู่บ้านนะครับที่จะต่อสู้กับยาเสพติดและเป็นศูนย์รวมของคนในหมู่บ้าน ให้รู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับพึ่งพาความเข้มแข็งของตนเองนะครับร่วมกันนะครับเพื่อเอาชนะและปัญหาอุปสรรคต่างๆในหมู่บ้านชุมชนนะครับบนพื้นฐานของการให้อภัยนะครับและก็ ด้านสังคมนะครับด้วยสันติวิธีนะครับก็เป็นสังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริงนะครับก็โดยมีองค์ประกอบส่วนที่สำคัญนะครับอยู่3อย่างก็คือนะครับทุนศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ เป็นพระราชทรัพย์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่พระราชทานให้กับทุกหมู่บ้านชุมชนนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะครับอันหาที่สุดมิได้ ทุนที่2นะครับก็คือทุนศรัทธา เป็นเงินที่สมาชิก ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับร่วมกันบริจาค ด้วยพลังศรัทธานะครับที่เราได้ร่วมทำผ้าป่า กฐินนะครับหรือว่าสมทบทุนเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็คือเป็นทุนศรัทธาของทุกคนนะครับทั้งสมาชิกและราษฎรในหมู่บ้านในชุมชนและก็เครือข่ายนะครับที่ร่วมกันนะครับสร้างทุนศรัทธาเพื่อไปต่อยอด สมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับและอันที่3นะครับก็คือทุนปัญญาสำหรับทุนปัญญานั้นนะครับเป็นเงินที่สมาชิกในกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน คิดระดมทุนทรัพย์นะครับเพื่อขยายต่อด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านเรานะครับเพื่อใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับในพิธีอัน สำคัญของเราชาวตำบลบ่อแก้วและก็ชาวอำเภอบ้านม่วงเรานะครับที่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่ทรงพระราชทานเงินขวัญถุงนะครับ 8,000 บาทให้กับ ประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ที่ มีศรัทธาอยากเข้าร่วมต่อยอดเงินนะครับเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะได้ร่วมกันนะครับระดมทุนนะครับทุนปัญญาเพื่อขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินต่อไปนะครับทั้ง17กิจกรรมแล้วก็10หลักเกณฑ์นะครับ10ขั้นตอนในการ ดำเนินงานของกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับซึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2540 นะครับก็เข้าสู่ทศวรรษที่ 3 นะครับที่ จังหวัดสกลนครเรานะครับที่ก่อตั้ง นะครับที่ห้วยเดียกนะครับ ซึ่งกองทุนแม่ของแผ่นดินก็เป็นเสมือนกองทุนขวัญถุง
นี่มันบ่เที่ยงถาวร บ่แน่นอนคงทน บ่อาจติดตามตน บ่อาจสนสะพายบ่อาจบายติดมือบัดเถื่อเฮาตายแล้วเพิ่นว่าอันว่าเงินคำแก้วเป็นสมบัติประจำโลกแม่ใหญ่เอ๋ย
ท่านนายอำเภอก็มารับมอบนะฮะจ้ะ เพราะว่าน้ำปลาร้านะ
อันว่าเงินคำแก้วเป็นสมบัติประจำโลกบำบัดโศกทุกข์ฮ้อนให้นอนสุขอยู่สร้าง ดอกไผ่ไต่โลกคนเพิ่นว่าบ่อาจติดตามสนดอกน้ำข้นบัดตายจาก ยามเมื่อเฮาผัดผาก บ่อาจติดตามสนดอกน้ำข้นบัดตายจาก ยามเมื่อเฮาผัดผากสีแดงเดียวกะบ่ได้
ป้าแตนมอบปลาร้าให้กับท่านนายอำเภอนะฮะจ้ะ
แสนสิห้องสิให้ ดอกเงินนั่นบ่แลนน้ำเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นเชิญเจ้ากินท่านสร้างดอกกินท่านป่วยวานเงินบ่เป็นแก่นสารสละท่านในหมู่เจ้าเอาบุญเขาดอกไซโต สิได้เป็นผู้โก้ดอกรูปรอหมอตาเพิ่นว่าก็เพราะผลพลาบุญสิทรงสู้น้ำอยู่
อ่า
บุญสิสู้เฮาขึ้น สวรรค์ท่องไปยองยองเพิ่นว่า
อ่า
บุญสิเป็นวิมานทองรองรับเฮาอยู่ชั้นฟ้า ดอกเมื่อหนาบัดหาตายเพิ่นว่า
สุดปลื้มใจนะ FC นะได้มอบปลาร้านะ
ยามเมื่อเฮาตกใต้ บุญสิแลนน้ำเฟื่อเพิ่นว่า ยามเมื่อเฮาตกเหนือ บุญสิแลนน้ำคำ
ค่ะใช่ค่ะ
เฮาสิทำการสร้างดอกทางใดก็ได้ง่าย
โดนนายอำเภอแซวอย่างนี้เลยฮะ FC
เชิญพ่อตาแม่ยายเทิงผู้สาว
โอ้ ทานให้อร่อยนะคะ
และผู้เฒ่าให้ซุ่มเจ้าได้มันท่าน จังสั่นเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
มาหรือว่ามื้อนี้ก็หลายๆท่านเนาะครับเนาะผู้ใหญ่หลายๆบ้าน ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นศรัทธานะครับกับพี่น้องบ้านสรศรีตามกำลังตามศรัทธาเนาะครับเนาะ ผู้ละ100
อ๋อนี่นะคะ
200ผู้ละ10ละ5 ตามกำลังศรัทธาตัวผมนี่บ่ได้ว่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ท่านอะไรคะ โอ้ ค่ะ
ตามกำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง
มือปราบฮะ
สู้ซอยวัดซอยกันนี่ละเพิ่นว่าเนาะ
อุ้ยรูปหล่อด้วยเอ้
เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะมื้อนี้
ย
พี่น้องบ้านสรศรี
เดี๋ยวแกเขินแล้วแกเขินแล้วแกเขินแล้ว
บ้านนายอำเภอเพิ่น
แกเขินแล้วนะแกเขินแล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เป็นเจ้าภาพ นะครับ เอาละครับกินข้าวกินปลาสักวันนี้ครับพี่น้องเด้อคุณนางทางด้าน
แหมดาด้าดิ ตาดีป้าแตนตาดี
ท่านสารวัตรเบิ่งเด้อนะ
อารมณ์นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศฮะ FC
ก็ให้เพิ่นนางกินข้าวกินปลาสักวันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ